สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเซียนพยัคฆ์บ่ครับเนาะ
ครับผมแม่นเหรอครับ
คนมีโชคนะครับคนมีโชคครับ
อ๋อครับผม
เป็นไงโกเฮงได้บอกไว้บ่ครับ
อ๋อบอกไปอยู่ครับผม
บ่ จังว่า คุยกันหลายรอบนี่ตอนแรกว่าจะนั่งสัมภาษณ์นำกันว่าซั่น
อ๋อครับ
ทั้งคนมีดวง พาโชคอีกผู้หนึงว่าสิสัมภาษณ์ตะเว้นพุ่นละ บัดนี้เพิ่นว่า
ครับผม
นายฮ้อยมาเบิ่งงัวว่าซั่น
ครับ
<laughs> ไปขายงัว
เออ
โอ้บัดนี้โอ้ 2 ทุ่มกว่าแล้วกินข้าวแลงไปครับนี่
อ๋อกินเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
กะมื้อนี้ก็ว่าจะมา นั่นแหละครับติดตามต่อแนวทาง
ครับผม
แต่ว่า ในส่วนของเซียนพยัคฆ์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตถามข้อมูลเพิ่มเติมจักหน่อยนะครับผม
ครับผม
ก็ได้ยินโกเฮงเพิ่นเล่าสู่ฟังนั่นแหละว่า ตัวเลขนี่คือให้ว่าเขาติดต่อกันมาหลายงวด
ครับเขาทุกงวดเหรอครับ
ให้ว่าเขาทุกงวดเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ปี65ที่ผ่านมานี่มีหลุดแน่บ่ครับ
บ่มีหลุดครับเขาทุกงวด
ปี65นี้ว่าถูกทุกงวด
ครับถูกทุกงวดแต่ว่ามันเพียงแต่ว่างวดที่ ถูกตัว หนักตัวร่อง
โอ
แล้วแต่งวด
้ อาจจะเข้าบนบ้าง เข้าบนบ้างเอาเข้าล่างบ้างนั่นสี่มันบ่ครับ
ครับมันที่เขาตัวเน้น บ้างเขาตัวบ่เน้นบ้างจังซี่นะ
โอ้โอ้ยสมพ่อเพิ่นว่าไอ้
แต่ว่าเขา ตัวงวด
ครับแต่ว่าปี65นี่ว่าถูกทุกงวด
ครับผม
ครับเพราะว่าพอดีข้อมูลที่โกเฮงเพิ่นส่งมาให้ผมเบิ่งอ่ะเพิ่นส่งมาตั้งแต่งวดวันที่ งวด805มั้งงวดแรกที่เพิ่นส่งมา805ให้ว่าเข้าทั้ง3ตัวเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเนาะ
ครับ ครับผมแม่น
แล้วก็งวด093กับ14งวด 093นี่โกเฮงบอกว่าเซียนพยัคฆ์
ครับ
ฟัน93ฟันเลยให้ว่าฟันเน้นคักๆเลย93นี่
ครับผม ครับผมแม่นครับ
ให้ว่าหาลอตเตอรี่ได้เท่าไหร่ให้เอาเบิด
ครับแม่นครับ
แต่ว่ามันไปออกบนเนาะ
มันออกบนครับงวด93มัน
เสียดายครับ
หนักเน้น93อยู่แต่หนักล่าง
ครับไปนักทั้งล่างมันบ่ครับ
ครับแม่นครับ แล้วก็งวด58หนักบนแต่ว่าไปออกล่าง
แต่ว่าหางยังเข้าตัวเน้น
แต่ว่าเขาตัวเน้นครับ
ครับผม โอ้ซันนี่นี่ให้ว่าเลขของเซียนพยัคฆ์ที่ให้มาเนาะครับเนาะเท่าที่ผมเบิ่งเนี่ย จะมีเลขแค่หาคู่หาชุดเนาะ
ครับบ่หลายครับหาคู่ครับ ให้บ่หลาย
แล้วงวด ครับงวดวันที่30ที่ผ่านมาเนี่ยเซียนพยัคฆ์ให้บนเด่นหาล่าง เด่นศูนย์
ครับแม่นครับ
ครับฟันสามหางมีหา0หา8หา9แล้วก็เน้นไปที่หา 8 ครับล่างนี่ให้70กับ 80 แล้วก็เน้นไปที่70นะครับเนาะ
แม่นครับ ครับผม ครับ
แต่ว่าหา8มันลงทั้งล่าง
ครับมันลงราง
ครับ
แต่ว่าก็ได้ลอตเตอรี่อยู่มันลงรางก็เลยได้ลอตเตอรี่
ครับ
งวดเมื่อกี้เนี่ย
โอ้จังว่าผมเห็นตัวเลขอันเลขนี่เลข58กับเลข59เนาะงวดปีที่ผ่านมานี่คือผมจะบ่ซื้อเลย
ครับ
มันเป็นเลขที่ดังทุกงวดจังซี่ไหมครับ
แมนเป็นเลขตามทุกงวดครับ58 59
ครับ ในส่วนของสูตรของเซียนพยัคฆ์เนี่ย ตามที่ผมเบิ่งสูตร ข้อมูลที่เพิ่นส่งมาให้เนาะโกเฮงส่งข้อมูลมาให้แหละ ผมเข้าใจถูกบ่ครับสูตรของเซียนพยัคฆ์เนี่ย
ครับผม
เป็นสูตรเดียวแต่ว่าจับตัวเลขออกมาแล้วก็สิมาแยกเป็นบนเป็นล่างเอง เป็นสูตรที่ว่ามาได้ทั้งบนและล่างเป็นสูตรเดียวกันถูกบ่ครับ
แม่นครับ ครับมันจะมีหลายๆสูตรก็ครับมันบ่แม่นไอ้ สูตรหลักมันคือสูตรไอ้ นี่ล่ะแต่ว่าจะมีหลายสูตรออกมาประกบอีกที่นึงครับ
อ๋อแม่นอย่างที่คิดเลยครับผม แม่นอย่างที่คิดเนาะก็คือสูตรหลักนี่เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าสิมีสูตรอื่นมาประกอบสิมาดึงแยกบนออกไปแยกล่างออกไปประมาณนี้ถูกต้องบ่ครับ
ครับ แม่นครับแม่นครับ
โอ้ยแต่ว่าสูตรหลักผมคำนวณย้อน ผมคำนวณย้อนเบิ่งเนาะเฮ็ดเบิ่งน่ะ
ครับ
คือแข่งคักแท้สูตรแหมตัวเลขให้มาแหม มาทุกงวดอีหลี
ครับ แม่นครับ
ครับสัมภาว่าทั้งปี65ไม่หลุดสักงวด เนาะ เอาบาดนี้
ครับผม
มาเบิ่งข้อมูล งวด ปัจจุบันล่าสุดวันที่17มกราคม2565นะครับเนาะ
ครับผม
ครับตัวเลขที่เซียนพยัคฆ์ไหมา บนนี้ เดี๋ยวนะผม
บนวิ่งศูนย์
บนวิ่งศูนย์มันป่ะครับ
แม่นครับ บนวิ่งศูนย์
เดี๋ยวทวนให้จักหน่อยนะครับ <laughs> ผมเปิดหามาพออยู่
ครับบนวิ่งศูนย์ให้จับสามตัวสามคู่สามหาง
ครับผม
ก็มี02 03 04
ครับ
ส่วนล่างให้วิ่งเก้า
ครับ
ที่มีอยู่สองตัว92แล้วก็94
ครับ92กับ94ก็คือ
ครับ
เน้นมาทางล่างเนาะครับเนาะล่างวิ่ง9บนวิ่ง 0นะครับ
ครับผม
ในการให้แนวทางของเซียนพยัคฆ์เนาะ ต่องวดเนี่ยเซียนพยัคฆ์จะให้เลขวิ่งออกมาก่อนลักษณะนี้ทุกงวดบ่ครับ
จะให้เลขวิ่งก้อนทุกงวดครับ
ครับ หลังจากนั้นนี่ช่วงประมาณ ต่อจากนั้นประมาณ4-5 มื้อก็สิได้เลขจับคู่มาเนาะแม่นบ่ครับ
ครับแม่นครับเพราะจะให้เลขวิ่งนี่จะให้ FC ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน
ครับ
หาจับลอตเตอรี่ไว้ก่อน
ครับ แต่ว่าถ้าเลขวิ่งที่ให้มาเนี่ยที่เท่าที่เห็นสถิติมาเนี่ยให้ว่าให้บนแค่ เม็ดเดียวให้ล่างแค่เม็ดเดียวเลขวิ่งแม่นบ่
แม่นครับแม่นครับ
ให้ว่าบ่มีเด่น0ร่อง8จังซี่บ่มีเนาะครับเนาะมีแต่ให้ว่าตัวเดียวเลย
บ่มีครับ ให้ตัวเดียวเลยครับ
โอ้เด็ดเด็ดเด็ดครับผม บาทนี้สำหรับงวดนี้02 03 04นะครับเนาะในส่วนของบนล่างเนี่ย92
ครับ
93ครับผม
ครับผมแม่นครับ
วันนี้วันที่
15
15ครับ15ตัวฟันตัวเน้นนี่ทางเซียนพยัคฆ์ฟันแล้วยังครับผม
อ๋อ ฟันแล้วครับฟันแล้ว
ตัวครับผม
02 03 04นี่ ฟันนะครับฟันไปที่03ครับ
ฟันไปที่03
ครับ
ผมเห็นเลขตัวนี้แล้ว <laughs> ผมจังสีอยู่จังไหนนี่ เลขตัวนี้เนี่ย ตามมาประมาณโอ้โมเป็น6แล้วบ่5-6 งวดได้แล้วครับผม
ครับ
03เนี่ย เอาแบบนี้ในส่วนล่างเลยครับ
ส่วนล่างก็ฟันไปตัวเดียวครับ02ไอ้92ครับตัวเดียว
โอ้ยฟันตัวนี้ถูกใจเลยอะครับ
ครับ
แต่ว่าเลข92งวดนี้ดังบ่ครับอยู่ทางหนองบัวลำภู
ก็ดังอยู่ครับดังอยู่9229
ทางอุดรทางพิบูลรักษ์นี่ครับ9229นี่ก็ เป็นเลขดังอีกตัวนึงครับผม แต่ว่าตัวที่ อันนี้ก็มูก็คือ5979นี่แหละครับ
ครับ
เซียนพยัคฆ์ได้ลอตเตอรี่ไว้แน่ไปครับ92 94นี่
อ๋อได้หลายแล้วครับได้หลายแล้ว
เก็บไว้หลายแล้ว
ครับผมแม่นครับ
เอาผมก็ได้แน่จักหน่อยอยู่แต่ว่า94นี่94นี่รู้สึกว่าจะบ่ได้ครับกับ03นี่เพราะว่า03นี่ตอนแรกคือบ่มองเลยครับ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นเลขที่ติดตามแล้วก็เจ็บมาหลายงวดไหมครับ จังว่าลงคลิปของเซียนพยัคฆ์ไปตอนที่เป็นเลขจับคู่ นะครับลงคลิปไปปุ๊บ FC มันเห็นตัวเลข03นะบนคอมเมนต์ว่าเป็นไงแอดเลข03มาอีกแล้ว
อืม
ประมาณว่าทายคนมีโชคนี่เศร้าซื้องวดใดมันสิออกว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับผม
เป็นจังซั่นอีหลีบ่ฮึ
ครับผม
เอาครับวันนี้ก็คือในส่วนของตัวเลขของเซียนพยัคฆ์เนี่ยจะมีเฉพาะเลขสูตรล้วนๆบ่ครับหรือว่ามีเลขส่วนอื่นนั่น
สูตรล้วนๆนะครับมีสูตรมีหลายๆสูตรร่วมกัน
ครับ
2-3 สูตรเท่านั้นมาร่วมกันมาจับ แยกชนกัน
ครับ ก็คือสูตรล้วนๆเนาะ บัดนี้ที่ผมได้ยินว่า เซียนพยัคฆ์สิมีเลข เลขอีหยังเนาะอีกอันนึงไอ้ คือเซียนพยัคฆ์นี่จะเป็น คนมัก พระเครื่องนั่นเนาะครับ
แม่นครับ
เห็นว่า ปกติงานอดิเรกก็สิคือสะสมพระเครื่อง ประมาณนั้นเนาะครับเนาะ
ครับผม
เห็นว่า
เป็นพระเครื่องนะครับ
ครับ ครับ ให้ว่าเป็นเซียนพระเครื่องอีกคนนึงแม่นบ่ครับนี่ได้เป็นเซียนได้บ่
แม่นครับแม่นแม่นเป็นเซียนพระเครื่องครับ
โอ้ยเดี๋ยวผมสิได้เอาไปให้เบิ่งให้อยู่ดอกเด้อบาทนี้มีหลายๆอันอยู่ครับ
ครับผมได้
อัน พระผงพวกพระสมเด็จพระหยังจังซี่เบิ่งเป็นบ่หรือว่าเฉพาะเหรียญ
อ๋อเฉพาะสายครับเบิ้งเป็นเฉพาะสาย
เฉพาะสายบ่ครับ
ครับผม
ปกตินี่คือ เล่นสายใดอยู่ครับ
ก็สายครูบาอาจารย์สายกรรมฐานมันจะมีปูขาวปูฝัน
ครับ
สายบ้านเฮาเนี่ยครับป
ครับผมู
ขาวอนันตยุ
ครับ
ปูฝัน
ครับหลวงปู่ฟั่นเนาะหลวงปู่ขาว
ครับผมแม่นครับ
หลวงปู่พิบูลนี่เก็บบ่ครับ
หลวงปู่พิบูลนี่บ่เก็บครับ
บ่เก็บเนาะ
เพราะว่า
หลวงปู่พิบูลนี่เพิ่นสิอยู่ทางฟังทางพี่ฟังออกมาทางสกลออกมาทางทางพิบูลรักษ์ทางพี่
แม่นครับแม่น
ครับคือทางคุณเพิ่นสิบ่นี่ปานใด อ๋อแล้วก็ที่ผมกำลังจะถามเมื่อกี้นี่คือว่ามีเลข เลขพระนำครับเป็นจังไดเนาะเลขพระนี่
อ๋อ เป็นเลขที่ไอ้ เพิ่นออกพระครับ ผมก็สิไปซื้อเลขพระ
ครับ อ๋อเพิ่นออกพระแล้วก็สิไปซื้อเลขพระประมาณว่าซื้อเลขพระเลขสังจองอีหยังประมาณนั้นบ่ฮู้จังได
แม่นแม่นครับ
อ๋อแต่ว่าก็บ่แม่นแนวทางตัวเลขที่สิมา มาให้ลักษณะจังซี่แม่นบ่ครับ
บ่ครับบ่ครับมิแต่เลขตัวนี้ล่ะเลขสูตรตัวนี้แหละครับ
อ๋อ ครับก็คือเน้นๆเลยก็คือเลขสูตรเนาะ
ครับผมสูตรเน้นเลยครับ
อ้าว ครับผมก็ถือว่าชัดแจ้งแดงแจ๋เลยครับผมไข้ข้อสงสัยทุกอย่างเลยสำหรับมื้อนี้
ครับผม
เอาจังไดกะสั้นกะมื้อนี้ก็ได้เติมแล้วครับจังไดก็คงสิรบกวนเซียนพยัคฆ์ส่ำนี้ล่ะเนาะ ครับจังไดก็
ครับผม
ขอบคุณเซียนพยัคฆ์หลายๆครับผมขอบคุณครับ
ครับครับครับ